สระสองใบเต็มแล้ว ลงปลาดุกไปสองร้อยตัว ทำความสะอาดเรียบร้อย น่าอยู่ สระใบนี้มีแผนสร้างบ้านกลางน้ำ ไว้รับแขกเป็นเรือนรับรองของสวนตายาย ครับ ด้านบนจะทำการลงปลาหมอ ครับ มีศาลาพักใจของผู้ใหญ่บัญชา ตอนนี้กำลังเติมน้ำลงสระประมาณ ไร่กว่าๆนะครับ ใบนี้มีแพลนว่า จะเลี้ยงกุ้ง หอยปูนะครับ อันนี้ เป็นสระที่เกิดจากการเราเอาดิน มาทำคูคันแทนะครับ ประมาณเมตรหนึ่ง แผนตอนแรกจะปลูกข้าว แต่ดูแล้วเลี้ยงปลาน่าจะง่ายกว่า แล้วก็ลงบัว บัวหมากนะครับ ไว้ขายไหลบัว เม็ดบัว ในโซน คลองไส้ไก่ ตอนนี้เต็มไปด้วยน้ำ เพราะเราดึงน้ำจากข้างบนมาแล้ว เขียวด้วยต้นไม้อุดมสมบูรณ์นะครับ ตอนนี้ทั้ง ข่าตะไคร้สวยงามมาก อีกสามวันสงกรานต์น้ำ สระนี้น่าจะเต็ม นะครับ แดดดีจริงๆเลย น้ำเพียบเลย